คนแอบรักธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงพฤษภาคมนี้จะเป็นไงกันบ้างเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคนแอบรัก ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงพฤษภาคมนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สามดาบ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อาจจะเป็นการรักคนมีเจ้าของ หรือว่าใครบางคนมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นไพ่สามดาบนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนนะคะ เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจ เป็นฝนที่ยังไม่หยุดตกเนาะ ซึ่งเป็นไพ่สามดาบในส่วนของคนแอบรักอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญ อะไรจะเกิดก็แล้วแต่ก็เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราไม่ได้หรือเปล่า ขอไพ่เพิ่มให้3ดาบหน่อย 3ดาบคืออะไรเอ่ย 9ดาบนะคะ ดูจะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับด้วยนะ เป็นไพ่เด็กถือดาบด้วยนะคะ น่าจะมีอะไรบางอย่างที่คาใจ หรือว่าเขาทำให้เรารู้สึกยากลำบากเนาะ10ถ้วยเขามีครอบครัวอยู่แล้วเปล่า อาจจะไปรู้ไปเห็นอะไรมาก็ได้นะคะ จริงๆเป็นไพ่10ถ้วยด้วยใครบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งหวานมองว่าคุณน่ะน่าจะรู้สึกกับเขาค่อนข้างเต็มที่อยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเคยคิดถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าเติมเต็มในความสัมพันธ์ไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่า มันมีไพ่เด็กถือดาบกับไพ่คิงถือดาบเข้ามา บอกว่าช่วงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคาใจอ่ะ จนทำให้คุณต้องพยายามหาคำตอบ ไพ่ใต้สอบขึ้นเดวิลนะคะ บางท่านอาจจะ เกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะอ่ะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มหน่อยว่าแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนจะเป็นยังไงเอ่ย คนแอบรักนะคะ8ไม้เท้าค่ะบ่อยั่นเนาะบ่อยั่น <laughs> ยังพร้อมจะสู้ต่อไปนะคะ โอเค คือหวานรู้สึกว่าชาวธาตุลมน่าจะยังพยายามพูดคุย หรือพยายามขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อยู่เนาะ บางท่านพยายามเข้าหาเขา พยายามคุย พยายามหยอด พยายามจีบ พยายามที่จะทำให้เขารู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับเรา แต่ว่ามันมีไพ่สี่ถ้วยอ่ะ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ มันทำให้เราค้างคาอยู่แบบนั้นนะคะ มาพร้อมกับไพ่2ไม้เท้าด้วย คือไม่ใช่ว่าเขาไม่คุยกับคุณนะแบบว่าเขาก็คุย เขาก็รับเหมือนกันแหละสิ่งที่คุณพยายามนำเสนอให้เขา แต่ว่าเขาอาจจะมีใครบางคนหรือมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ยังเป็นอีกหนึ่งตัวแปรหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอไพ่เพิ่มหน่อยว่าเขารู้สึกไงกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคนแอบรักบ้างเนาะ Justice นะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลนะคะสี่ดาบ เขาน่าจะมีใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างที่เขายังปล่อยวางไม่ได้นะคะเลยทำให้เขา ยังไม่ค่อยจะเปิดใจกับคุณสักเท่าไหร่เนาะ เป็นไพ่ Justice อะมันเหมือนมันมีบางอย่างที่ตัดสินว่าเขาควรจะอยู่เฉยๆและพักผ่อนไปก่อนนะคะในช่วงนี้ จริงๆบอกว่าภาพที่เขามองคุณก็เป็นภาพที่ดีนะเป็นภาพที่เขาชื่นชมคุณเลยแหละแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดที่เขาต้องการในตอนนี้ขนาดนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหวังว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาถ้ามาดิวกันน่ะ น่าจะเจริญรุ่งเรืองได้เลยอาจจะทำงานคล้ายๆกันหรือว่ามีความเก่งเหมือนกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถที่จะ support ซึ่งกันและกันค่อนข้างดีเลยแต่ว่าเขาในตอนนี้ก็รู้นะคะว่ามันค่อนข้างที่จะ match กันพอสมควรระหว่างคุณกับเขาแต่ว่ามันติด5ถ้วยอ่ะเดี๋ยวขอหนึ่งใบ5ถ้วยหน่อย5ถ้วยคืออะไรเอ่ย น่าจะมีอดีตบางอย่างหรือว่าใครบางคนที่เขายังก้าวข้ามผ่านไม่ได้นะคะเลยทำให้เขายังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้อยากปลดปล่อยเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นไพ่8ดาบ ก็ยังปล่อยไม่ได้อยู่ดีนะคะ ยังติดแหมะอยู่เลยอาจจะเป็นพัฒนาการบางอย่างที่ยังเป็นห่วงอยู่ คือหนึ่งคืออาจจะ ตัดจบไปแล้วแต่ความรู้สึกยังไม่จบที่ยังไม่จบนี่อาจจะยังรักหรืออาจจะยังแค้นหรืออาจจะยังเข็ดก็ได้นะคะหรือสองก็คือว่ายังตัดไม่จบจริงๆก็คือยังอยู่ในวงเวียนวงโคจรของความสัมพันธ์อยู่ระหว่างเขากับใครบางคนเนาะ แล้วถ้าไม่มีตัวแปรอื่นๆใดๆเขาคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังไหมเอ่ยคนแอบรัก Emperor 7ถ้วยเป็นคนเลือกเยอะนะคะเป็นคนเลือกเยอะมากๆบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ มีไพ่7ถ้วยด้วยคุณเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขาแต่ว่าก็ยังไม่ได้มากพอถึงขั้นที่จะยกย่องออกมาเป็นตัวจริงเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นหรือเป็นคนที่เขาพร้อมแลกขนาดนั้นนะคะ อุ๊ย แต่ว่าถ้ามีอะไรบางอย่างที่สามารถโชว์ศักยภาพออกมาได้ ก็ไม่แน่ ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้อะ ก็ไม่แน่ เพราะว่ามีไพ่ Emperor แล้วก็ Empress เนาะเขาอาจจะยังมีความเล่นตัวอยู่นะคะยังมีความแบบ ยังถือยศถือศักดิ์ตัวเองอยู่อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะ ถ้าวันใดวันหนึ่งที่ไม่มีตัวแปรต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้อยู่ระหว่างคนกับเขาหรือการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่า ยากอยู่เหมือนกันต้องบอกก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนอย่างที่บอกแหละอาจจะเลือกเยอะหรือเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่พอสมควรมันก็เลยทำให้เหมือนคุณอาจจะต้องเหนื่อยเหลือเกินในความสัมพันธ์ด้วยนะคะชาวธาตุลมเนาะ อ่ะทีนี้ดูแนวโน้มในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนแอบรัก เดทเลยใบแรก บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ น่าจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่มีความผลุบผลุบโผล่โผล่อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ หนีไปสักพักหนึ่งไปชาร์จพลังงานตัวเองแล้วกลับมาใหม่เนาะเพราะจะเป็นไพ่คิงถือถ้วยอยู่เลยนะคะ อย่างที่ผมบอกว่าเราก็บ่อยยั่นเหมือนกัน ถ้าเขายังพร้อมจะคุยแล้วก็พร้อมจะคุยเหมือนกันนะเนาะ ในความแอบรักนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดูรู้สึกว่ายังเป็นบรรยากาศของการกักกักกันอยู่ อาจจะรักไปช้ำไปก็ได้ แต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ เพราะอย่างที่บอกแล้วว่าเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะเขาก็รับในสิ่งที่คุณให้เพียงแต่ว่าเขาก็แค่ไม่ได้ตอบสนองในสิ่งที่คุณคาดหวังและต้องการในเวลานี้เท่านั้นเอง แต่ก็มีไพ่ของคนที่หันหน้าเข้าหากัน แต่อารมณ์ความรู้สึกอาจจะต่างกันนะคะ ทีนี้อาจจะเตือนนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเรากับเขาเหมือนต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วมันเหมือนมีผลประโยชน์ ซึ่งกันและกันน่ะ บางทีการที่เขาพยายามคอนเน็กความสัมพันธ์กับคุณน่ะมันอาจจะด้วยเรื่องนี้ก็ได้นะบางท่านที่แบบทำงานด้วยกันเขาอาจจะรู้สึกว่าการปลองดองกันไว้ ก็จะช่วยทำให้งานมันราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอารมณ์ชู้สาวที่คุณคาดหวังและปรารถนาแบบลึกซึ้งขนาดนั้น คือถามว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขาไหมน่าสนใจค่ะเป็นอารมณ์ตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเขาแต่ว่า มันยังไม่ได้เป็นอารมณ์เสน่หาในเชิงชู้สาวที่ลึกซึ้งอะแบบที่คุณคาดหวังอะมันเหมือนเขายังไต่ไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นพอคุณมาเป็นคิงถือถ้วยหรือว่าคุณมาด้วยอารมณ์ที่คุณเหมือนรักเขามากกว่า บางทีสิ่งที่คุณคาดหวังเขาอาจจะให้ไม่ได้เท่าที่คุณปรารถนาเอาไว้ อันนี้อาจจะต้องดูดีๆนะคะ อ่ะคำแนะนำหน่อยละกันให้กับ ชาวธาตุลม แล้วชาวธาตุลมก็เป็นประเภทที่ถ้าเกิดว่าเราจะรักเราก็พร้อมที่จะ ยอมนะคะ ยอมเหลือเกิน แล้วมันก็เลยทำให้เราก็เจ็บนะคะ ช้ำเหลือเกิน แต่ก็ไปต่อ เพราะว่าธาตุลมจะเป็นประเภทที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับความเศร้านานนะคะ พอเศร้าสักพักหนึ่งก็จะออกมากระดีกระดาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับไปเศร้าใหม่นะคะ <laughs> นี่คือความเป็นธาตุลม อาจจะมีความรู้สึกกลัวอยู่ในนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่าก็ลองปล่อยใจให้สนุกสนานเข้าไว้เนาะ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปนะคะ ให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้น ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนเก่าๆของเรา หรือว่าอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ คือสิ่งหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเรามีอุปสรรคเยอะ เราลองให้อภัย กับทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคของเรา เหมือนการผูกมิตรนะคะ พอผูกมิตรกันไว้ก่อน เขาก็จะ ลดความเครียดแค้นเราไปได้ลงนึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะหวังว่าถ้าเรามีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าทำให้เราติดขัดอะเราลองพยายามปล่อยวางสิ่งนั้น ให้อภัยทุกอย่าง ผูกมิตรกับทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคกับเรา แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะง่ายขึ้นเองนะคะ ในคำแนะนำจากไพ่บอกว่าอย่าลืมให้คุณค่าตัวเองด้วยนะคะ ชาวธาตุลมเนาะคุณอาจจะอยากมองหาความรักแท้ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจซึ่งกันและกัน หรือว่าเคารพในกติกาซึ่งกันและกัน ซึ่งก็ถามว่าคุณมีโอกาสได้เจอไหมว่าคุณมีโอกาสได้เจอนะ แต่อันดับแรกคือ คุณต้องอยู่ในจุดที่คุณต้องให้เกียรติตัวเองก่อนอะบางความสัมพันธ์ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเขามีคู่อยู่แล้ว หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเราก็ยังพยายามที่จะส่งไปทั้งนั้นที่เขาก็ไม่สามารถจะรับได้ มันเหมือนเราเองก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ทำร้ายตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ บางทีจุดนี้เราอาจจะต้องรีเช็คนิดนึงเนาะ เพราะว่าความสัมพันธ์ดีๆคุณมีโอกาสได้เจอแต่จุดเริ่มต้นคือคุณจะติดกระดุมเม็ดแรกของคุณยังไงเท่านั้นเองนะคะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ความแตกต่าง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันอยู่ระหว่างคุณและเขา ซึ่งในความแตกต่างเนี้ยมันอาจจะสามารถจูนกันได้ก็ได้สำหรับบางคน แต่ถ้าเป้าหมายมีความแตกต่างกัน อย่างที่หวานบอกแหละว่าคุณไปด้วยความรู้สึกที่รักเขา แต่เขามาด้วยความรู้สึกที่คาดหวังความสำเร็จเฉยๆบางทีพอสานความสัมพันธ์กันไปเหมือนเป้าหมายมันคนละเรื่องกันอะแล้ววิ่งไปพร้อมกันคุณไปซ้ายแต่เขาเลี้ยวไปขวาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้หันมาอีกทีเขาหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้สุดท้ายแล้วคนที่ เสียใจอาจจะเป็นตัวของเราเองก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ คนแอบรักธาตุลมเรื่องราวพวกคุณในช่วงพฤษภาคมก็จะประมาณนี้นะ เปิดมาด้วยไพ่3ดาวก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะปิดตั้งแต่3ดาบแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็ขอให้มีพลังงานดีๆเข้ามาแล้วกันเนาะ เดี๋ยวความรักที่ดีความรักที่ใช่ความรักที่สดใสก็จะเข้ามาเองเมื่อถึงเวลาของคุณนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามพื้นดวงชะตาของแต่ละคนอยู่แล้วค่ะ คุณอาจจะเคยพบเจอความรักที่ทำให้ผิดหวังเสียใจไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเจอตลอดชีวิต แต่ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังเจอตัวหลอกอยู่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอตัวจริง ถึงช่วงเวลาที่ใช่ จังหวะที่ใช่และคนที่ใช่ มันจะลงตัวได้เองนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุลมเป็นกำลังใจให้นะ เรื่องราวสอบฝังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้าง